สวัสดีครับ ผมไม่เข้าใจ อะไรนะ เบียว อะไรอีก เมหึ อันนี้อีกฮะ อะไรวะ หมาป่าเดียวดาย คืออะไรทุกคน คืออะไรครับ หมาป่าเดียวดายคืออะไรอีก โอ้ยไปนอนเถอะครับ พรุ่งนี้ตื่นกันกี่โมง เดี๋ยวผมจะไปแล้วครับ ผมแค่มาถามเฉย หมาป่าเดียวดาย คืออะไรครับ โอ้ ตื่น6 โมงไปนอนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วครับ Good night ฮะ เฮ้ยทุกคน ใครนะ นุ่นฮูฮุ หมาป่าเดียวดาย คืออะไรครับ อันนี้ การ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะ มาแวะทักทายครับ เอ้ยสวัสดี เป็นไงบ้างน้อง หมาป่าอยู่คนเดียว คะ อันนี้คืออะไรครับพี่ <laughs> ผมงง สวัสดีครับ Hello บาบูไฮ จอไฮ ใจโห สวัสดีครับ พระเจ้าฉันทำไม่ได้ คืออะไรครับ บอกฝันดีภาษาเหนือหน่อย ฝันดี ไม่รู้แล้วครับ ไม่รู้ ทุกคนทำให้ผมงง ก่อนนอน ยังจำเรื่องกินยำ ได้อยู่นะครับ เฮ้ย ร้านพี่ปิดแล้วดิ เบียวแปลว่าอะไร โอ้ผมตะกี้ผม search ในเน็ตมา มัน ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเลย แต่มีคนบอกเหมือนกันครับว่า เป็นเซลเฉยๆอะไรเงี้ยฮะ ผมก็ไม่แน่ใจ ตกลงมันคืออะไร หมาป่าเดียวดายมาอีกอะ คืออะไรครับ <coughs> Hello, speak English please. Hello guys. Hello ใจโหนะครับ ใช่เอาค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> ไปแล้วครับผม เอ้ย ใช่ใช่ใช่ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ Good night guys. Bye. จูนิเบียว โลกของเด็กม.2ชอบเพ้อเจ้อ คิดว่าตัวเองเป็นอสูรกาอะไรเงี้ย เข้าใจไหมคะ โห จริงป่ะครับ ถามจริง จุ๊บจุ๊บ Hi bro.